ออกจาก เอ่อ หุบเขา เอ้ย หุบป่าตาดนะครับ เราก็มาแวะที่ทางผ่านเข้าเมืองนะครับ เมื่อกี้เราออกนอกเมืองไปเนาะ อุทัยธานีนะครับ ก็ ตอนนี้เรากลับเข้าเมืองนะครับ ทางผ่านก็แวะวัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ชื่อวัดอะไรพ่อ
วัดท่าซุง
วัดท่าซุงนะครับ ที่มีกระจกแก้วสีนะครับ เยอะๆเนาะ แต่วันนี้เราวนมาหลังวัดก่อนนะครับ มี อ่า เจดีย์นะครับ ที่เป็น อ่า สัญลักษณ์ของอุทัยธานีเนาะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายนะครับ ใช้เวลาออกมาจากหุบป่าตาดนะ จนมาถึงวัดท่าซุงเนี่ย ทางผ่านเข้าเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเราดูข้างหลังกล้องดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ หนึ่งใน unseen นะครับ อุทัยธานีนะ ใครมาต้องมาที่นี่นะครับ วนมาหลังวัดนิดนึงนะครับ อย่า อ่า ใครที่ไปแต่ข้างหน้านะครับ ตรงโลงแก้วของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ให้วนมาข้างหลังวัดนะ มีรถสามล้อนะครับ หรือจะขับรถมาก็ได้ แต่ช่วงเทศกาลไม่เคยมานะครับ รถ รถเยอะมากนะ โอเค ไปเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆสักนิดนึงนะครับเป็นไงแม่สวยไหม
สวยค่ะ สวยแต่แต่
เราเคยมากี่ครั้งละ ครั้งที่สามเนาะ
หนึ่งสองสามแต่จำไม่ได้สักครั้ง นานแล้วมันนาน
โอ้ยตอนมาตอนนั้นตรงนี้ยังไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่เลย
นาน ตรงนี้ยังไม่
รอบๆตรงนี้ที่เป็น
มารอบสองตอนนั้นไม่เสร็จ
พระพุทธรูปนะครับ ตรงตรงรอบๆข้างๆนะครับ ที่เบสแพนกล้องไปนะ ยังไม่เสร็จเลยเพื่อนตอนนั้นยังเป็นปูนนะครับ เมื่อหลายปีแล้วแหละ ห้าหกเจ็ดปี
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองยืนตรงนี้แสงมันจะเข้าหน้าพอดี
โอ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
วิหารนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เขาให้ล้างมือก่อนเนาะ แม่ล้างมือนะครับ เดี๋ยวเบสก็จะล้างต่อนะ นี่ภายในข้างในนะครับ อ่า ต้องเหยียบนะครับ
ต้องเหยียบค่ะเหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบแล้วก็ รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆรอบสี่โมงเย็นครับ
เหลือสามสิบนาที
เหลือสามสิบนาที ต้องรีบแล้ว ไป เหมือนใส่แมสกลับด้าน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไหว้หลวงปู่นะคะ ตอนนี้เหลือเวลา สามสิบ นาทีนะคะ
พ่อไปไหนอะ
นี่ไงเดินตามเส้นสีแดงเขา
รอพ่อไง
ตามหัวลูกศรเขา
โอ้มีการเช็คอุณหภูมิด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์จับหน้าเราด้วย
เช็คอินก่อนเข้านะคะ
เอาพ่อเช็คอ่ะ เดี๋ยว เช็คอีกคนหนึ่งก็ได้เนาะ วิหารแก้วนะครับ อ่าทุกคน มา
ด้านหลังคือที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ข้างหลัง
วันนี้คนไม่เยอะนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งคนเลยไม่
รอบสุดท้าย
อืมปกติมาโอ้คนเยอะ
เรามาถึงนี่สามโมง สามโมงครึ่ง
อืม
เขาปิดสี่โมง
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
คนเลยไม่เยอะเท่าไหร่นะ สวยเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่อยู่ไกลเนาะดูคลิปนี้ก็ กราบสักการะขอพรได้นะครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อยู่ในโรงแก้วนะครับ ขอพรได้นะครับเพราะที่นี่ติดหนึ่งใน unseen นะครับอุทัยธานีเนาะ
อันดับหนึ่ง
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อ ขอพรหลวงพ่อให้ สุขภาพแข็งแรง
สวยมากนะครับ หายร้อนเลยยืนอยู่ตรงแอร์นะครับตอนนี้ เป็นไงพ่อสวยไหม
สวยมาก unseen
Unseen อุทัยธานีนะครับ
อืม
แอร์เย็นมากเพื่อนๆ
สวย
คลายร้อนได้ดีเลยอะ
ไปกราบ องค์สมเด็จพระชินราชจำลอง
พระพุทธชินราชจำลองนะครับ
ตรงเนี้ย
ที่
ใครมีความทุกข์ความโศกโรคภัยต่างๆมันจะสะท้อนออกไปด้วยกระจก
หรอกระจกพวกนี้นะ
อ๋อ ได้ไหม
ครับ เดี๋ยวเบสก็จะ ออกจากวัดท่าซุงแล้วนะครับ วิหารแก้วนะครับ ที่เป็นกระจกเงานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบห้านาทีเนาะ ที่ฟังประกาศไปอ่ะ ก็เขาก็จะปิดนะครับ สวยมากๆนะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพราะรอบสุดท้ายด้วยแหละคนเลยไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะเข้าเมืองนะครับ ทิ้งอะไรอ่ะ บัตรนะครับหย่อนใส่ตะกร้า ป่ะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันในเมืองครับ ตอนนี้อยู่ร้านมุมสแกนะครับคาเฟ่นะ ริมน้ำสะเเกกังนะครับ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆรอกาแฟอยู่นะครับแล้วก็ของกินเล่นเนาะ หิวไง กินข้าวไปตอนสิบโมงครึ่งอ่ะ นี่ไม่ได้กินอะไรเลย นี่สี่โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป ออกไปดูวิวข้างนอกนะครับ สวยมากเลยมันเป็นริมน้ำนะครับแล้วเหมือนเขาทาสีม่วงอ่ะเมืองเขา นี่ตึกพวกตึกอะทาสีม่วงนะครับ เดี๋ยวออกไปดูไป อืม นักเก็ตนะครับกับ น้ำโซดาลิ้นจี่ มาปิดคลิปกันที่ มุมสแกนนะครับคาเฟ่ อุทัยธานีนะครับ อร่อยเพื่อนๆร้อนๆโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ที่คลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเบสก็จะมี คลิปลงเรื่อยๆนะครับ คลิปใหม่ๆเนาะอัปเดตการเที่ยวเนาะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ วันนี้เราไปมาหลายที่เนาะ อ่าหุบหุบอะไรหุบป่าตาด ดึงพลังมากเลยเมื่อยเลย โอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ